ออกัสมาแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ออกัสด้วยนะครับ
เฮ้ยตรงนั้นมีงูนี่ว่างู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 เฮ้ยเฮ้ยทุกคนตอนนี้ เด็กๆตื่นเต้นกลัวงูครับผม หงายหลังเลยอะทุกคน งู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  สิงโต เสามาแล้วเร็วเสามาแล้วเร็ว เร็วเสามาแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเฮ้ยต้องมาแอบไดโนเสาร์ก่อนเร็วพี่การ์ดเร็วมาแอบไดโนเสาร์ก่อนเร็ว พี่ดิวครับมาแอบไดโนเสาร์ก่อนเร็วพี่ดิว เฮ้ยเราต้องมาแอบไดโนเสาร์ก่อน ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำก่อนนะครับ ทุกคน
ไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไป ทุกคนครับ เราต้องเงียบๆไว้นะเพราะว่า ตอนนี้ไดโนเสาร์น่ะมันจะมากินเด็ก
ใช่ลุงเอก
ใช่เพราะพวกเราเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวลุงขอแอบดูก่อนนะว่ามันไปหรือยัง เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ช่วยด้วย
มันไปแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไหลไปไหล ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน
เอามาแล้ว
เอาทุกคนตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่งนี่วะ สุกัส ตุ้ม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 โอเค ตอนเนี้ยไดโนเสาร์นะแอบแน่
Are you okay?
ใช่ไหมบอกแล้วเราจะ
อยู่โต๊ะเฮ้ยทำไมไข่มันแตก
เฮ้ยจริงเปล่า
เฮ้ยทำไมไข่มันแตก
แสดงว่ามันกำลังจะฟักใช่ไหมเนี่ย
มดกินหรือเปล่ามดมันกินหรือเปล่า
กำลังจะฟักแล้ว
ทุกคนครับอันนี้คือไข่
นี่ทุกคนมันยังเป็นน้ำอยู่เลยคนดูดิ
อ๋อ
ใช่มันยังเป็นไข่มันแตก
มดมันเจาะเปล่า
ใช่มันเป็นไข่ที่ว่าเมื่อวานเราเจอใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าพี่สิงโต
กลัวมดเจาะ
แล้วก็ทุกคนเจอใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนเนี้ยแม่ไม่ได้มาเลยอะแสดงว่า
แม่มันมาแล้วเมื่อวาน
ใช่ไหมแสดงว่า
นี้เห็นแม่
เห็นมันบินอยู่ตรงนั้นเมื่อวานมากับพี่ขี่รถเล่น
ใช่ไหม ไข่เนี้ยมันน่าจะกลายเป็นตัวหรือเปล่า
เหม็น
กลิ่นมาเลยอะ
มดเจาะเปล่า
เฮ้ยตรงนั้นมีไดโนเสาร์อีกแอบกับต้นไม้
ได้เวลาฮีโร่
พี่การแอบกับต้นไม้ลูก แอบกับต้นไม้พี่ดิวด้วยทุกคนตอนนี้ไดโนเสาร์อะเราต้องแอบก่อน
อย่าเต้นนะ
เฮ้ย ทุกคน
ใช้ไฟลิงบับ
ดังนั้นเราจัดการด้วยสตาร์เลเซอร์เลยดีไหม
ไปเลย
หันกล้องมายิงสตาร์เลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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 โอเค ตอนเนี้ย ลุงเห็นไดโนเสาร์มันกำลังไข่อยู่อย่าเพิ่งพี่โตอย่าเพิ่งไป เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยมันไปแล้วว่ะเดี๋ยวเราไปเก็บไข่ไดโนเสาร์กันดีกว่าเร็ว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  โอ้โหทุกคน นี่มันไข่ไดโนเสาร์นี่ว่ะ
Okay.
อุ้ยของแท้
เฮ้ย ของแท้เลยนะเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยน้อง
อันเนี้ยมันเป็นไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมพี่โตใช่ไหม
ใช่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 
เนี่ย ดูสิมันเป็นสีขาวใช่ปะ
บีบแตกได้เลยเนี่ยยา
ใช่ไหม เฮ้ยแต่เราเก็บเอาไปทอดกินที่บ้านเราทุกคนใช่ปะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยทุกคนตรงนั้นมีไดโนเสาร์ด้วย เดี๋ยวใครตามไฟ หันมาหันหน้า เฮ้ยตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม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 โอ้โอเคไดโนเสาร์ไปแล้ว นี่เรามีถุงมาด้วยใช่ไหมพี่กัส
ใส่ไข่กัน
เรามาใส่ไข่กัน
ไปใส่กันทุกคน
เฮ้ยนี่แหละคือไข่ไดโนเสาร์นะพี่กัสอย่าเอาทุบนะเพราะว่าเราจะเอาไปทอดกันใช่ไหมใช่เปล่า
แต่ใช่
เฮ้ย อะไร
เราไปหาของกินเป็นสมบัติเป็นพวกเป็นขนมไหม
ใช่ไหมไปเดี๋ยวเราไปที่สนามเด็กเล่นกันดีกว่า
ไป วิ่ง
พี่กัสเร็ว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  เฮ้ยทุกคนตอนเนี้ย
เจอหมาล่า
เราอยู่ในสนามเด็กเล่นแล้วนะเราจะมาปราบไดโนเสาร์เพราะว่ามีคนก็โทรมาบอกว่ามีไดโนเสาร์มาบุกโรงเรียนเรานะ
แถมมีอีกัวน่าตัวใหญ่นะ
ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ
อีกัวน่า
โอ้ยตรงนั้นตัวหนึ่งตรงรถทุกคน
ตาเลเซอร์ตาเลเซอร์
ใช้ตาเลเซอร์พี่การ์ดเร็วตาเลเซอร์
แกตายเลย
ตุ้ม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 โอเค โอ้โหไดโนเสาร์นะจริงๆแล้วอ่ะไดโนเสาร์มันไม่ได้ตายเพราะว่าดาวหางพุ่งชนโลกนะมันตายเพราะพวกเราสี่คนนี่แหละใช้ตาเลเซอร์ ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นหมากระโดดกันดีกว่า
ไปเตอร์ไปตองมาเลยกู
เฮ้ย เอ้ยมาเล่นกูดิเตอร์มึงเหมือนวันนั้น
ครบ พอดี
เรื่องเอก
เตอร์
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาไข่นี้เก็บไปทอดนะทุกคนนะไม่เก็บ
เอาเลยมึง
<laughs> ตอนนี้นะทุกคนนะ เหมือนว่าไดโนเสาร์อ่ะมันจะตายหมดแล้วนะเพราะว่าพวกเราอ่ะมีตาเลเซอร์อยู่ใช่ไหม
ใช่เรามีพลังตาเลเซอร์แอน
เอา
แนนว้า
เฮ้ยแล้วตัวนั้นหลงมาได้ไงวะเนี่ยทุกคนตาเลเซอร์
เฮ้ย ตาเลเซอร์
หันมองกล้อง
เฮ้ย
ตัวเล็กหันมองกล้องตาเลเซอร์ ยิงตุ้ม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 โอเค เฮ้ยทุกคนตรงนั้นก็มีไดโนเสาร์อีกใช้ตาเลเซอร์ ตัวเล็กใช้ตาเลเซอร์ โอกัสตาเลเซอร์ ตัวเล็กใช้ตาเลเซอร์ตุ้ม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 โอเคนี่เพื่อนมาใหม่เฮ้ยนี่รถแรงนะเนี่ยเฮ้ยพี่กัส
ไม่ต้องเขาไม่ให้เขาไม่ให้เบิ้ล
เฮ้ยทุกคนตอนเนี้ยเหมือนลุงจะเห็นไดโนเสาร์มาว่ะเอ้ยไม่ใช่สิงโตนี่ว่ะ
เอ้ยหมาสิงโต
หมาสิงโตเนี่ยทำเล่นไปพันอะไรไม่รู้
พันใส่
พี่ดิวไปเล่นกับพี่สิงโต
เอ้ย
ออกการไปเล่นในนู้นนะ
โอ้โหภาพโคตรสวยเลยอะเพราะว่าตอนนี้แสงมันไม่มีแล้วไง
ไปเล่นในนู้นกัน ใช่แสงแบบเร็วไป
ใช่ ไปไหนคือจะกระโดด
เฮ้ยมีอึ่งด้วยเหรอ
เฮ้ยตายแล้วตายเลย
โอ้โห อึ่งตายทุกคน
มันตายอยู่แล้ว
เฮ้ยมันตายนานแล้ววะเนี่ย
ก็ว่าอยู่
มันไม่ใช่อึ่งคางคกไป
ใช่ไหม คางคก ไป
ตอนนี้ ไม่มีใครเล่นด้วย
เฮ้ยแล้วเขาไปไหนกันวะน่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออกัสน้องเล็กทางช่อง YouTube และพี่ๆทุกคนด้วยนะ
ตามด้วยฝากลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ subscribe
ติดตามด้วยนะ ใช่ ใช่ ใช่ครับพี่ดิวอย่าลืมกดไลค์อีกนะลืมกดไลค์ใช่ไหม
ไม่ได้ดูคลิปมานานอ่ะ
เออสำหรับวันนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย